เฮ้ยไลชาเลชาไฮทุกคนทุกคนไฮทุกคนทักทายดูดิดรเอลิชาเอลิชาเอ้ยยยิดีต้อับสู่เลิชายูเอสซีเด็กน้อยน่ารักนะคะนี่ค่ะ วันหยุดของคุณแม่กับลูกๆนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะก็เล่นกันน้องหมาก็มานอนให้แพทอยู่นี่ละค่ะสโนว์เบลน้องหมาก็มานอนให้กวนให้รูปให้ไล่ยอยู่นี่ล่ะค่ะนอนไปเลยสโนว์เบลนอนเลยลูกงูย้ยกวนจังเลยทำไมไม่ไปนอนที่อื่นสโนว์เบล น้องหมาติดมากน้องหมานะคะทุกตาเดินไปไหนนะเขาก็จะตามตามตามไปทุกที่จริงๆ Hi l i s h a what are you doing what are you building huh? A covering for the police car oh. to go under there okay คริปวิดีโอนี้ก็ตุ๊กตาก็เอามาสื่อถึงอามา,อาให้เพื่อนๆรู้นะคะว่าวันๆตุ๊กตาก็เนี่ยคะ่ะเล่นกับลูกนะคะเล่นกับลูกทํางานบ้านโดยมากทําง,งานบ้านก็จะไม่ค่อยได้ทานะคะเพราะว่ายุ่งกับ youtube ต่อไปนี้ก็จะพยายามทําำ youtube ไม่ถึงว่าจะไม่ มัไม่ซีเรียสกับ youtube แล้วนะคะมีอะไรก็จะลงจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะคะถ้าเกิดว่าตอบคอมเมนต์อะไรช้าก็ขอโทษขออภัยนะคะหรือว่าบางท่านอ่อรว่าทุกตาจะมองไม่เห็นนะคะก็อได้โปรดนะคะได้โปรดมาคอมเมนต์ในคลิปใหม่ๆก็ได้นะคะทุกตาจะได้แบบว่าเห็นด้วยเนาะ โอเคนั okay. long, uh ่งลงลูกเขาก็เล่นของเล่นเขานะคะก็เอาบรรยากาศสโนว์ลงแล้วก็บรรยากาศฝนตกบรรยากาศหนาวเลื่อยเปื่อยนะคะเอามาแชร์กับเพื่อนๆเนอะเป็นคลิปิรีโอรีแลกซ์รีแลกส์นะคะโอ้นั่ e c ถต i รว บ้านทุกตาก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะหลัง,หล,งหลังเล็กๆไม่ค่อยมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ <A drill. S 2> ก็ทั้งห้องครัวห้องเล่นก็จะอยู่ด้วยกันนะคะ <A drill. S 2> นี่ละค่ะได้สามีไม่ค่อยรวยนะคะ g d r you g d r you ก็อยากจะทำงานนะคะ อยากจะทำงานจะได้มีเงินนะคะช่วยต่อคุณสามีเขานะคะเลี้ยงลูกด้วยเนะฮะ It's the tools for the police. <laughs> yeah. -hmm. Fresh white and safety. Wide. for bad guys and handcuffs and handcuffs oh where's the telephone <laughs> that's the telephone oh. to close the fire oh. mat no that is for clean fire mats <laughs> drive mm -hmm. this one no red guys ส n the t right here we can use this truck yeah this truck okay กใมากมากรถพวก mm hmm. รถท럭พวก uh, เครื่องบินนะคะรถด,ดับเพลิงรถตำรวจโอ้ยสุดยอดเลยเล่า The truck so awesome. Mm -hmm. and All right. Car, awesome. Can mommy uh, turn oh, off the, no. the video? No. No? Oh. <laughs> you uh, think people like to watch you play with a toy? <laughs> yeah. Yeah. <laughs> Can we say bye to them? Bye. <laughs> bye. ซขอบคุณที่รับชมนะครับเซ mm hmm. บายบายครับผมบายบายครับผมเจอกันใหม่ครับผมกูช้าก็ได้ลูกเจอกันใหม่เจอกันใหม่